อุปกรณ์อีกตระกูลหนึ่งหรือประเภทหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราเรียกว่า Monitor Controller มันคืออะไร หลายๆคนถามกันมาว่าผมจำเป็นต้องใช้ไหม แล้วมันจะช่วยให้ผมทำงานได้ดีขึ้นได้อย่างไร คือจริงๆแล้วโลกปัจจุบันเนี่ยเราเดินทางมาจากสมัยก่อนที่เราจะต้องมีการอัดเสียงในห้องอัดเสมอ มีบอร์ดใหญ่ๆใช่ไหมฮะ พอทุกวันนี้เราทำอะไรฮะ มี interface หนึ่งอันอยู่กับบ้าน มีหูฟังหรือคุณจะมีลำโพง แล้วคุณก็มีคอมพิวเตอร์ คุณก็ทำงานไปแล้ว ในส่วนหนึ่งเนี่ยสมมติ part ของการอัดเสียงเนี่ยคุณอาจจะเริ่มแบบมีขายแล้ว preamp ต่างหากแยกเสียบไปเลย เดี๋ยวนี้มันก็โอ้โหยี่ห้อแพงๆ SSL Neve API ก็มีขายเป็นชิ้นย่อยๆหมดแล้ว ทีนี้มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ Mixer Board Analog เนี่ยมันจะมีแต่ว่ามันอาจจะถูกตัดทิ้งไปเวลาที่เราซื้อมาแต่เพราะ interface ก็คือไอ้ section ของการฟังนั่นแหละ ก็คือไอ้ตระกูล Monitor Controller นั่นเองตระกูล Monitor Controller มันมักจะมีอะไรให้เราบ้างครับ ปกติแล้วเนี่ย interface ของเราเนี่ยสมัยนี้มันก็จะมีแหละใช่ไหมที่แบบควบคุมเสียงที่จะวิ่งออกจากตัว interface ไปสู่ลำโพงเนี่ยบางครั้งบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีปุ่มอยู่ในซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นแน่นอนปกติ Monitor Controller เนี่ยเราก็จะมักจะเริ่มเห็นจากการที่มีปุ่ม Control Room แล้วก็จะมีปุ่มว่าให้สามารถไม่ใช่แค่ฟังจากตัว interface อย่างเดียว Monitor Controller อาจจะมีรูเสียบเพียบเลยเพื่อจะให้เสียบอะไรบ้างฮะเสียบซอสต่างๆซอสตรงนู้นซอสนี้ซึ่งฟังเทียบสิเป็นยังไง กระทั่งมีอะไรฮะควบคุมการส่งเสียงไปยังลำโพงหลายๆตัว ถูกไหมเพราะสมมติคุณ interface คุณอาจจะมีแค่เอา1 2เงี้ยพอคุณจะเปลี่ยนลำโพงทีคุณทำไง วิ่งไปเสียบทีละอันเนาะวุ่นวาย Monitor Controller สามารถเสียบไปออก 3 ลำโพงได้เลย โดยที่มีเสียงหลักจาก interface เนี่ยมาสู่ตัวมัน คุณแค่กดว่าเสียงของคุณเนี่ยจะวิ่งไปสู่ลำโพงคู่ไหน แล้วมันก็จะทำหน้าที่กระจายเสียงไปลำโพงหลายๆอัน ใช้แค่กดเอาไม่ไปเปลี่ยนสายข้างหลัง แล้วยังมี section อะไรฮะ ฟังแบบ mono กดฟังแบบ dim ก็คือแบบเบา ซึ่งอย่างที่ผมบอกไงซอฟต์แวร์ซึ่งมากับ interface ก็ทำไอ้สิ่งพวกนี้เกือบๆทุกอันแล้วมั้ง ก็จะมีให้ปุ่ม mono ปุ่ม dim เนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกสบายเท่ากับอยู่กับมือเลย อีก 2 อันที่อาจจะไม่มีให้ใช้ในซอฟต์แวร์หรือใช้ไม่สะดวกสบาย อันที่ 1 คืออะไรฮะรูหูฟังไง เพราะฉะนั้นบางครั้งสมมติคุณซื้อ interface มาปุ๊บคุณอาจจะต้องไปซื้อ headphone amp เพื่อจะแบบขยายเป็น 2-3 headphone Monitor Controller มันก็มักจะมาพร้อมกับรูเสียบหูฟังมากกว่า 1 จิ้มฟังจากตัวนี้ได้เลย และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่มีแน่นอนใน interface คืออะไรฮะ Talkback เอาไว้ให้คุณกดพูดปุ๊บ แล้วมันส่งเสียงคุณกระจายไปตามหูฟังหรือระบบที่ไปสู่หู เพราะฉะนั้นสมมุติคุณอาจจะแบบต่อหูฟังได้ 2-3 อันแล้วแต่อันนึงคุณอาจจะต่อไปที่ไหนฮะ ห้องอัดเสียง คุณก็จะได้กดพูดปุ๊บ แล้วมันก็จะ routing เสียงของคุณเนี่ยไปสู่รูหูฟังต่างๆ หรือรู output ด้วย เห็นไหมฮะว่าฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยไม่มีครบใน interface หรือบางทีมีบางส่วนในซอฟต์แวร์ก็ใช้ไม่สะดวก Monitor Controller คือสิ่งจำเป็นตรงนี้ ทีนี้ จากประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับผมแถมไว้นิดนึง เวลาที่เราใช้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่มาอยู่ในระบบมันจะมี color เสมอ อันนี้ผมขอแอบบอกนะ เพราะฉะนั้น Monitor Controller ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมี color มากน้อยไม่เหมือนกัน วิธีที่จะทำให้มัน work พอคุณประกอบร่างอุปกรณ์ของคุณแล้วอะ interface ตัวนี้รวมกับสายยี่ห้อนี้วิ่งไปลำโพง interface ตัวนี้ผ่านอุปกรณ์ Monitor Controller คุณจะเอาหูฟังไปเสียบหรือเอาลำโพงมาเปิดกันแล้วแต่เนี่ยอย่าลืมว่าสุดท้ายพอคุณประกอบร่างทุกอย่างครบแล้วเนี่ยเอาเพลงโปรดของคุณหรือเพลงที่คุณอยากให้ได้เป็น sound แบบนี้มาเปิดฟังจำให้ได้ว่าปลายทางจากลำโพงหรือปลายทางวิ่งเข้าหูเรา มันต้องเสียงเป็นยังไงสำหรับเพลงที่เราชอบ ฟังให้เยอะๆ ฟังให้หนักๆ แม้กระทั่งผมเปลี่ยนห้องอัด ผมเอาลำโพงตัวประจำของผมไป ผมเอา interface ผมไป ผมยังต้องไปนั่งลองฟังเลยนะ เพื่อเช็คว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างมันรวมกัน เพราะนั่นคือถ้าคุณซื้อ Monitor Controller มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณชินกับการที่ mix ที่ interface โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเสียงหูฟังหรือจาก interface ออกลำโพงมาอยู่แล้วเนี่ยพอคุณเสียบอุปกรณ์นี้ไปปุ๊บ คุณจงไป calibrate หูใหม่ไปล้างหูใหม่ เพราะ sound จะไม่เหมือนเดิม และมันจะมีผลในการตัดสินใจของการ mix ของคุณ แน่นอนถ้าคุณเลือกแล้วว่าจะต้องไปทางนี้ เราก็ต้องทำความคุ้นเคยให้เกิดขึ้น ผมเคยใช้ Monitor Controller บางยี่ห้อ ซึ่ง Color อาจจะไม่ match กับผมก็ได้พอผมลองปุ๊บ มันทำให้เรา mix ไม่ได้ดีเท่ากับตอนเราเสียบ interface โดยตรง แต่ Monitor Controller บางตัว พอเสียบปุ๊บ เฮ้ย พอมันรวมกันปุ๊บ มันทำให้เราฟังได้ดีขึ้น mix ออกมาได้ดีขึ้นด้วย ผมฝากไว้เท่านี้ครับ